สวัสดีครับทุกท่านครับผมอยู่กับช่างสวัสดิ์ผู้จัดการใหญ่ของผมนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย ผม ชวนช่างสวัสดิ์ทำกรีนพัต กอล์ฟ แต่ไม่น่าเชื่อนะครับ พอทำเสร็จช่วงแรกผมเกิดความคิดขึ้นมาครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับ เชิญต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ กรีนพัตกอล์ฟที่ประภาคารทหารเรือครับ ถามว่าผมเกิดความคิดยังไงช่างสวัสดิ์รู้ไหม พอพี่เห็นกรีนพี่เห็น ช่องทางนี่ จะบอกกับทุกท่านเลยนะครับว่าจุดนี้ น่าจะเป็นจุด tee off อาจจะประมาณนี้ จุด tee off หลุมแรกหลุมที่หนึ่ง โดยที่สมมุติว่าอ่ะ ให้ช่างสวัสดิ์ ถือกล้องส่องมาที่ผม เพื่อให้ดูนะครับมายืนตรงนี้ก็จะเห็นชัดเจนเลย ว่าผมก็จะ ยืน set up ตรงนี้ถูกไหมฮะ ถ้าแบบประมาณนี้อาจจะเป็นประมาณว่า70หลา90หลาถึงกรีน เราก็จะมีธง ประมาณสักสองจุด อาจจะเป็นธงใกล้กับธงไกล เพราะฉะนั้นตรงนี้ มันจะเป็นตัว tee off คือหลุมที่หนึ่งหลุมที่หนึ่งก็ ปึ๊บตรงนี้เข้าไป พอเราโยนลูกเนี่ยด้วย pitching wedge หรือจะเป็น sand wedge ก็ช่างแล้วแต่ แต่ผมว่าน่าจะเป็น pitching นะ เป็น pitching เนี่ยพาร์ 3เราก็โยนตรงนี้ไปนะครับ พอวิ่งมานี่นะครับ เชิญ ตามมาดูตรงนี้นะครับว่า เราสามารถ โยนลูกกอล์ฟเนี่ยเข้ามา โดยความเป็นจริงเนี่ย ทรายมันน่าจะมีดักหน่อยตรงนี้นะจะดีมากเลย แต่ว่าผมมามองว่า ถ้าเอาทรายมาดักตรงนี้ ดับไม่เป็นไรฮะเพราะดับมันก็ยัง รันอยู่ ถ้ามีทรายดักตรงนี้ได้จะสวยมาก แต่ผมก็เสียดายว่าถ้าเกิดจะเอาทรายมาดักตรงนี้ เกิดสมมุติมาอยู่ตรงนี้เนาะ มาชิปตรงนี้เนี่ย chip run chip run chip run ตรงนี้ไปเนี่ย มันถ้ามีหลุมทรายมันก็ ไม่สวย เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นหญ้าเพราะฉะนั้นแนวหญ้าตรงนี้มันก็จะ slope ขึ้นไป เพราะฉะนั้นทรายผมก็จะมาทางนี้ครับทางสวัสดิ์ ทรายก็จะมาตรงนี้ พอทรายมาตรงนี้เนี่ย ก็จะให้ทุกคนเห็นภาพว่า พอทรายมาตรงนี้เนาะ มันก็จะมีดักตรงนี้หน่อยซึ่งเดี๋ยวดักไว้เพื่ออะไร เนาะ ดักไว้เพื่ออะไร เผลอๆดีไม่ดีได้3จุด4จุด อ่ะสมมุติเมื่อกี้เราคุยกันว่าหลุมแรกมานี่ใช่ไหม สมมติว่า <laughs> หลุมแรกเราให้ใช้ธงตรงนี้เป็นธงสั้น ระยะทางมันก็จะประมาณสัก 60-70 หลาหรือ50 หลา โดยประมาณ50 หลา
ครับ
ภาษากอล์ฟเขาต้องใช้เป็นหลาเขาไม่ได้ใช้เป็นเมตร เพราะฉะนั้นพอมาตรงนี้หรือ ใช้ธงตรงนี้อยู่ธงตรงนี้ นี่ ก็อาจจะขยับมาเป็น70 หลา
ครับ
อาจจะ70 หลา ถามว่าหลุมแรกจบ แล้วไงป่ะ ธงอาจจะอยู่ตรงนี้หรือธงอาจจะอยู่ตรงนี้ สอง ธงก็คือหลุม
ครับ
แต่ธงคือที่หมาย
ครับ
อาจจะหลุมอยู่ตรงนี้หรือว่าหลุมอยู่ตรงนี้ก็ตาม เราก็จะพาเราเดิน ออกไปตรงช่องนี้ครับ นี่เลย เดี๋ยวนะก่อนที่จะเดินอ้อม ผมมองว่า ไอ้หลุมเนี้ย <laughs> หลุมนี้อาจจะธงอยู่ตรงนี้ เพื่อเราจะทีออฟไปตรงนั้นมา
อ๋อครับ
ข้ามน้ำมาหน่อย
ครับ
แล้วเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง tee off ตรงนี้ก็ได้
ครับ
เพราะว่าบังเอิญเดี๋ยวจะพาไปดูครับทุกท่านครับ หรือตรงนี้ก็ได้
ครับ
แต่มันจะมีอุปสรรค ก็คือมีเหล็กมีอะไรก็แล้วแต่เขาเรียกว่าเป็นจิตวิทยาอ่ะพากันมาดู
ครับ
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น สำหรับการ tee off หลุมที่หนึ่งจบหลุมหนึ่งปั๊บได้พาร์ได้เบอร์ดี้ ได้อะไรก็แล้วแต่เราก็เดินออกมานี่ออกกำลังกายนี่ เดินมานี่เลยครับชมวิว ชมวิว เดินมาตรงนี้พี่เริ่มมอง มีกล้วย นี่เดี๋ยวเราเอากล้วยมาแซมตรงนี้ได้
ครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้เราเดินมานี่ครับ ผมก็เกิดจินตนาการเมื่อกี้ เดินมาเล่นๆเดินมาดูนะช่างสวัสดิ์
ครับ
ก็เกิดไอเดียเฮ้ยเราทำเป็นสนาม พาสั้นได้เลยนะครับพาสั้นก็ มาตรงนี้ พอมาถึงตรงนี้ปั๊บ นี่ ตรงนี้คือจุด tee off อาจจะเป็น tee off ตรงนี้ หรือตรงนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้น เห็นอะไรไหม
ส้ม
ส้มก็จะมูฟไปไว้ตรงนู้น
ครับ ได้
<laughs> ใช่ไหม
เพราะมันจะบังเนาะ
ใช่มันจะบัง แล้วตรงนี้เราก็เล็มต้นหลิวออก
ครับแต่งนิดนึง
แต่งนิดนึงนี่ มันก็โยนไปตรงนี้เลย
ครับ
tee off มานี่ นะครับ ก็เรียกว่าสมมุติ tee off หลุม2อยู่นี่ แล้วก็ชึบปึ้งเพราะนั้นคนน่ะ ก็จะมีความกังวลเอามีน้ำด้วย มีน้ำตรงนี้ <laughs> อาจจะ หล่นน้ำ เดี๋ยวก็ต้องมีเด็กไป ลงไปเก็บ ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่เก็บก็มันอยู่ในนี้เดี๋ยว เราก็ให้แม่บ้านไปเก็บ หรือเรา ก็ดำลงไปเก็บได้ไม่น้ำไม่ลึก
ไม่ลึกครับ
ก็เรียกว่าเสียเงินให้เด็กไปเก็บ10 บาท20 บาท <laughs> อะไรเงี้ยนะชิปไป นี่หลุมสอง
ครับ
หรือ มันใกล้ไป ประมาณนี้เลย tee off ตรงนี้ <laughs> tee off ตรงนี้ รับรองอีตรงนี้เรามีการตกน้ำบ้างแล้ว หรือมีการเลยเถิดไปนู่นก็แล้วแต่ ก็ไม่เป็นไร ก็นี่เลย นี่ ปึ้ง โอ้โห โยนไปนู่น
ครับ
ได้สองหลุมแล้ว
ครับ
หลุมที่สามเป็นยังไงครับ ตามมาดูครับช่างสวัสดิ์ตามมาดู ผมมองว่าลำดวนเนี่ย เขาตายแน่นอนเลยใช่ไหม
ตายแน่นอนแล้วครับ
ตายแน่นอนก็ไม่เอาไม่ซีเรียสนะเอาออก
ต้องออก ครับ
เราอาจจะไม่เอาอะไรมาใส่นะ <laughs> ผมก็จะมีหลุมประภาคารของผมนะ <laughs> หลุมบนดอนเนี่ยเอานี่ออก เอานี่ออก นี่ ตรงนี้อาจจะเป็น tee off ก็ใช้หญ้านี่แหละ
ครับ
ใช้หญ้านี่แหละ โยนตุ้มเข้าไป จะเป็นหลุมนี้หรือหลุมนี้ก็แล้วแต่
ครับ
ตกลงกัน ว่าจะเป็นหลุมเบอร์หนึ่ง หลุมซ้ายหรือหลุมขวา ตึ้งคุณต้องโยนเพื่อให้ข้าม อันนี้หลุมสาม <laughs> หลุมสามอ่ะ หลุมสามเรียกว่า tee off ตรงนี้ก็ได้ ตรงนู้นก็ได้แล้วแต่คนชอบ อาจจะบอกเฮ้ยตรงนี้ได้ไหม ได้ เดี๋ยวนี้เราก็มาแต่งไอ้พวกอันนี้สักนิดหนึ่ง ซึ่ง โอ้โหนี่ท้าทาย ซึ่ง หลุมสามนะ เห็นไหมช่างสวัสดิ์ฝากช่างสวัสดิ์เป็นตากล้องแล้ว ผมก็พาให้ช่างสวัสดิ์ยืนอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้ ดูว่าผมจะพาไปหลุมสี่นี่มีสี่หลุมยังได้เลยนะ สี่หลุมคือหลุมตรงไหน นี่ไง นี่ <laughs> มาตรงนี้ก็ยังได้ เนาะ
ครับผม
เพราะหญ้าเรามันดีหมดอะ อาจจะเอาตรงนี้ หรือ ตรงนี้ก็ได้หญ้ามันนุ่ม
ครับ
ถูกไหม
ครับคือตรงนั้นไม่ต้องได้เติมยะไม่ต้องได้เติมแล้วครับตัดแต่งเราก็ได้อะไร
ตัดแต่งเอาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าตรงนี้อาจจะโดนนี่แข้งไปโดนนู่นโดนนี่
ครับ
เราก็เลี่ยง มา tee off ตรงนี้ซะ นี่ ปึ๊บ ตึ้ง โยนไป กรีนเดียวครับ <laughs> กรีนเดียว กรีนเดียวสามารถเล่นได้สี่หลุม ถูกไหม
ครับผม
สี่หลุมนี่ก็เดินกัน เชิญเลยครับช่างสวัสดิ์ เชิญ <laughs> ข้ามเนิน เนิน กอล์ฟของเราได้ ก็เรียกว่าเราปรุงแต่งได้เห็นไหมครับ อันนี้คือการออกแบบที่เราทำไว้ก่อนกับช่างสวัสด์ แล้วถ้าถามว่า เรามาอย่างเงี้ย เราก็ยังสามารถ จะชมสวนชมไม้ ชม อะไรก็ได้แล้วแต่ เพราะว่าผมดูแล้วช่างสวัสด์ครับ มันปลอดภัย
ครับ
หนึ่ง เราโยนไปตรงนี้มันไม่ได้โยนไปทาง ฝูงชน
ครับใช่ครับ
คือถ้าเกิดคนมาเที่ยวก็ไม่ได้อยู่ตรงนู้นทุกอย่างก็มุ่งไปที่กรีน
ครับ
วันนี้เป็นการคิดได้โดยแบบที่เรียกว่า คิดได้หลังจากที่กรีนเสร็จนะ
ครับ
ยังไม่ทันจะเสร็จเลยก็สามารถสร้างหลุมได้4หลุม พาสามที่ ได้การ ตีได้หลากหลาย
แสดงว่าไอ้เราเพิ่มหญ้าก็เพิ่มแค่ ตัวนี้
ครับ
ฝั่งนั้นเรามีหมดแล้ว
มันมีหมดแล้ว
แต่ครับ
หรือจะเป็น tee off ตรงนี้ยังได้ <laughs> ได้หลุมที่5นะ
ครับ
เอาข้ามน้ำเลยนี่ <laughs> ถูกไหม
ครับก็พอดีเอาหลุมนั้นเลย
คือ เอาหลุมนั้นเลยนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้เลยนี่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  ก็เรียกว่า ตรงนี้ก็ได้ รับรองมันต้องมีตกน้ำบ้างแหละ เอาตรงนี้ใส่หญ้าเข้าไป ปึ๊บ ปึ้งเข้าไปโอ้โห ใส่กันไปนู่น5หลุม พา3ระยะสั้นที่สนาม Relax Garden and แผ่นดินทองฟาร์ม โอ้เพื่อนๆเป็นไงครับอยากให้มันเสร็จเร็วๆแล้วใช่ไหม ไป ทีนี้ผมก็จะบอกว่า วันนี้ผมก็เดินชมกับช่างสวัสด์ ชมไปชมมาผมก็เริ่มนึก ตรงนี้เอากล้วยสักกอหนึ่ง
ครับได้ครับ
เพราะว่าผมไม่อยากเอากล้วยไปไว้ตรงนู้นมากนักเพราะว่าตรงนั้นมันจะเยอะเพราะว่าเอากล้วยตรงนี้สักกอหนึ่ง ตรงนี้อีกกอหนึ่ง
ครับ คือเอา
เพราะ จะ
ตรงนี้เอากล้วย หอมทอง
หอมทอง
ครับ
แล้วก็ตรงนี้มันมีขนุนอยู่แล้วก็
ครับ
เอาขนุนไว้
ครับ
ตรงนี้มี มะค่าอยู่แล้วก็เก็บไว้
ครับ
ผมก็เลยมามองว่านี่ก็มะค่าอันนี้ก็ขนุน เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็จะได้กล้วยอีก
ครับ
พี่ดูนะ ได้กล้วยสักกอหนึ่ง
ครับ
ตรงนี้ไม่เอาแน่นไป ตรงนี้ก็อาจจะมีกล้วยอีกสักกอหนึ่ง เหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะว่าต่อไปชุดนี้จะไม่มีกล้วย
ครับ
ผมก็อยากจะเอากล้วยออกแล้วก็ ส่วนนี้ก็เหมือนกับเอาหอมทองไว้ที่ว่าเนี่ย
ครับ
ที่พูดกันมาเมื่อกี้นี่ก็ 4-5 กอ พอ 4-5 กอปั๊บ กล้วยน้ำว้าเนี่ยชุดนี้ก็ อนาคตก็จะไม่ ไม่มี ก็จะให้ปล่อยให้พวกมะค่าพวกพยุง พวกชิงชันนี่เขาโตขึ้น
เขา โตครับ
ก็คือเอาล็อตนี้ให้เขาได้เก็บกิน แล้วก็ล็อตนี้ก็พอเก็บกินแล้วเดี๋ยวก็ เอากล้วยเนี่ยเขาเรียกว่าตัว ต้นกล้วยเนี่ย
ครับ
ไปทำให้มัน
ไปคลุมหน้าดิน
ไปคุมหน้าดินให้มันชุ่มชื้นนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้น พาสามของผมก็จะ เป็นอีกสไตล์หนึ่ง แล้วก็ต้นไม้ก็จะถูกปรับย้ายกัน นิดหน่อยนะครับ โดยที่เรียกว่าตอนนี้ส้มก็เท่าที่ดูเดี๋ยวช่างสวัสดิ์มาดูตรงนี้นิดนึง พี่ว่าส้มของเราเนี่ยน่าที่จะ นะ พี่มองดูว่า เรามีตรงนู้นใช่ไหมตรงนู้นตรงนู้นตรงนี้ อาจจะมาแทนตรงนี้หรือไอ้ตรงนี้มีอะไรนะ อ๋ออันนี้ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ก็อาจจะเอาส้มมาไว้ตรงนี้หรือ อาจจะ มาไว้ตรงนี้ก็ได้เพราะอีกหน่อยตรงนี้พอหมดยุคก็พอละ หรือ ผมกำลังจะดูว่าจะเอาอะไรมาเสริมตรงนี้ได้เช่นตรงนี้มันเป็นละมุดใช่ไหมครับ
ครับละมุดครับ
ละมุดแล้วตรงนี้มีน้อยหน่า3ต้น
ครับ
เราก็อาจจะหาอะไรมาใส่สักหน่อยเช่น อาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ ช่างสวัสดิ์นึกถึงอะไรแต่ไม่ใช่ทุเรียนแน่
ก็ เดี๋ยว ค่อยหาต้นพวกไม้ผลนะครับ
ไม้ผลนั่นแหละเอามาเก็บกินนะครับ
เพราะว่าอย่างน้อยหนามันก็
เพราะฉะนั้น
อายุไม่ยืนอยู่แล้วพวกนี้
อ๋ออายุไม่เยอะ
ไม่กี่ปีครับไม่กี่ปี
อ๋อ ครับ
แต่ก็หลายปีอยู่เพราะว่ามันก็ไม่เหมือนพวกนี้พวกนี้จะอายุยืนกว่า
ก็เดี๋ยวเราค่อยมาพิจารณากันนะครับเพราะนั้นก็ เป็นคลิปแนะนำพาสามแล้วก็ สวนของเราที่เป็นสวนแบบ ตามใจฉันนะ <laughs> ไม่ได้บอกว่าสวนผลไม้อะไรไม่ได้มีอะไรไว้ขายแต่เอาไว้ชมเชย ครับผม